ทะเบียนบ้านใหม่
<laughs> ฉลองได้ทะเบียนบ้านใหม่ก็เลย มาซื้อผักเหรอคะ <laughs> รู้จักฉลองเนาะแค่ทะเบียนบ้านใหม่ใช่ไหม พี่นาเขาฉลองทะเบียนบ้านใหม่เขาก็เลยจะทำ พะโล้ค่ะ มาซื้ออะไรนะมาซื้อ กวางตุ้งแล้วก็คือเราไม่ได้ทำพะโล้อย่างเดียวก็คือเราจะทำเป็นแบบเหมือนจับฉ่ายด้วย นะคะคุณผู้ชมประเภทผักเท่าไหร่จ๊ะห้าสิบบาทเนาะขอบคุณค่ะไป ขอบคุณค่ะไป เอาอะไรอีกไหมพอแล้วไปกลับบ้านเลยดีกว่า กะทิก็ไปซื้อแบบขวดไงคะ หรือว่าพี่นาจะเอากะทิสดล่ะ กะทิสดก็ได้แต่มันก็จะเออเขาใช้กะทิสดก็ได้ก็อยู่ในตลาดเนี่ยก็มีนะ
ตรงไหน
กะทิเราเคยไปซื้ออ่ะ
ไปไปดูก็ได้เผื่อมันมี
วิแต่ไม่รู้ว่าที่ร้านเขามีหรือเปล่าเพราะว่าเขาแม่ค้าเขาก็มาขายในตลาดนี้แหละ ตอนแรกอ่ะ ไปกินขนมครกดีไหมนะ อยากกินขนม ได้ค่ะ
ของเยอะกว่านี้
อ่ะได้ไหมไปเดี๋ยวถือไปส่งดีกว่า ของเยอะค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเอาไปเก็บที่รถก่อนดีกว่านะคะไหนพี่นัทว่าจะเอาเคฟเอาเคฟไหม เดี๋ยวพี่นัทเขาจะกินเค้กนะคะคุณผู้ชมแล้วพี่นัทจะเอาไส้อะไรบ้างเลือกก่อนไหม เลือกไส้ก่อน เราซื้อของเยอะเลยวันนี้ เอาไส้อะไรบ้างเคฟอะค่ะ ร้านเคฟนะคะเดี๋ยวจะไปเลือกนะคะ
แป๊บนึง ผักบุ้งไฟแดง
เอาแค่นี้ก่อนหมดแล้วค่อยมาซื้อ ไม่งั้นผักเราก็เน่า พี่นัทจะเอาเคฟพี่นัทจะใส่อะไรบ้างคะ พริกเผาลูกเกดไหม
ไปดู
สองไส้ยี่สิบห้าบาทค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สองไส้ยี่สิบห้าบาท อะไรกินเราเลย
ก็เอาแหนบอ่ะได้ไหมได้ละ เอาอะไรอ่ะเขามีอะไรใส่บ้างอ่ะ ลูกเกดอ่ะมี อ่ะลูกเกดมาอย่างหนึ่ง อันนี้ไหม อะไรนะหมูหยองรอแมวขนม
ไม่เอาเอาหมูหยองด้วย
เขามีหรือเปล่าหมูหยอง
เอาละ
มีมีหมูหยองไหมคะเอาพริกเผาหมูหยองจ้ะโอเค
ครับ ครับหนึ่งแผ่นใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะอ่ะพี่นัทรอนะมันจะไปซื้อนมครกก่อน นี่พี่นัทอันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือเปล่าเนี่ย
ไหน
นี่ใช่ไหมคะ
เออใส่ไปด้วยใส่ด้วย
<laughs> สามไส้เท่าไหร่คะ โอเคเอาสามไส้เอา ใช่จ้ะ เม็ดมะม่วงด้วย อ่ะสามสิบบาทนี่มีเก้าอี้นั่งรอ <laughs> นั่งรอแข่งกับเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยชอบ <laughs> โอเคไปละ เดี๋ยวไปซื้อขนมก่อนเอ้ยไปซื้อขนมครกดีกว่า ตอนนี้พี่นัทเขาก็นั่งรออยู่ตรงนี้กับเด็กๆนะคะคู่แข่งเขาคือเด็กๆค่ะ <laughs> ส่วนแบมก็จะไปซื้อขนมครกนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้เรามาตลาดไนท์นน